สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับลุงแจ่มออนแอร์นะคะทางช่อง komchadluek ทีวีอยู่กับดิฉันนิยาใจกาวังนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะเช่นเคยทุกๆวันจันทร์เราจะมีนัดกับเรื่องของเครดิตการเงินเครดิตบูโรนะคะวันนี้ปีใหม่นะเริ่มต้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นนะสิ่งดีๆนะคะหลายๆคนกังวลถึงเรื่องของการจะจัดสรรทางการเงินต่างๆเรื่องของหนี้สินนะคะยังคงเป็นปัญหาเป็นความทุกข์อยู่ล่าสุดนะคะมีมีการวิจัยในช่วงใกล้วันครูแบบนี้ครูที่เป็นทรัพยากรนะคะแม่พิมพ์ของชาตินะคะที่สำคัญก็มีปัญหาเหมือนกันมีความทุกข์เรื่องของหนี้ที่สูงเหลือเกินนะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างวันนี้เราจึงจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะกับตัวแทนของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรนะคะเราไปพูดคุยกับคุณพิชัยศรีสวภาคผู้อำนวยการส่วนบริหารเจ้าของข้อมูลฝ่ายกฎหมายบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นอกจากจะต้องมาพูดคุยกันต่อเรื่องของการจะทำอย่างไรนะจะต้องระวังการเป็นหนี้หรือว่าเป็นแล้วจะมีทางออกทางแก้ยังไงให้ลดน้อยลงหรือว่า
ครับ ครับ
เป็นหนี้อย่างไม่ต้องเป็นทุกข์มาก
ครับ
นะคะแล้วก็แน่นอนว่ามาคุยกันแล้วสามารถโทรเข้ามาสอบถามสดๆในรายการตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม แปด ถึง เก้า นะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณพิชัยนะวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องที่ต้องกังวลมีไหมคะสถานการณ์ที่
ครับผม ครับ ก็คือเอ่อ
มันหนักกว่าเดิมไหมเรื่องของหนี้
ฮะคือ คือทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนต้องกู้นะครับ เพื่อเอานำไปใช้จ่าย
ค่ะ
เอ่อ เราก็ที่ผ่านมาเราก็พยายามรณรงค์ให้ เอ่อ อย่า อย่าไปสร้างหนี้โดยความไม่จำเป็นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ย เอ่อ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นก็เลยต้องใช้วิธีกู้ แต่ทีนี้เมื่อเรากู้แล้ว เมื่อเราเป็นหนี้แล้วเนี่ยครับ เอ่อ เราจะทำยังไงโดยที่เป็นหนี้แล้ว แล้วไม่เป็นทุกข์นะครับ นั่นมัน มันต้องย้อนกลับมาว่า เอ่อ เราจะเตรียมตัวเพื่อ เพื่อที่จะเป็นหนี้อย่างไรนะครับ คือ คือด้วยวัตถุประสงค์ก่อนว่าเรามีความประสงค์จำเป็นที่จะต้องกู้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไปใช้อะไรในความจำเป็นของ ของ ของในชีวิตเรานะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึง เพราะว่า เอ่อ ถ้ากู้ซื้อบ้านหรืออะไรเราควรจะสนับสนุน แต่ว่าถ้ากู้ไปแล้วเพื่อไปใช้ในสิ่งฟุ่มเฟือย อันนี้มันอันตรายนะครับ เมื่อ เมื่อเราทราบความจำเป็นหรือวัตถุประสงค์นี้แล้วเนี่ย เอ่อ เราก็ต้องทราบตัวเราเองเป็นอย่างที่สองว่าความสามารถในการชำระหนี้ของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้ทราบ เอ่อ ว่าความสามารถของตัวเราเนี่ยนะครับ เพราะว่า เอ่อ อย่างที่เราเคยเรียนแจ้งไปทุกครั้งนะครับว่า เอ่อ คนหนึ่งคนเนี่ยนะครับมีหนี้ เอ่อ มีเงินเดือน มีรายได้ร้อยบาทเนี่ยเอ่อควรที่จะจ่ายหนี้ไม่เกินสี่สิบบาท
อืม
อันนั้นคือเราก็พูดกันเป็นเรื่องเป็นเรื่องทฤษฎีเป็นหลักการ
พูดกันบ่อยแล้วนะคะรู้กันอยู่แล้วว่า
ใช่ครับ ซึ่งซึ่งมันมันก็มี
ต้องมีกำลังพอจะชำระหนี้
ใช่ครับผม คือคือเราจะรู้ตัวเองว่าถ้าเมื่อไหร่เราใช้เงินเกินตัวมันจะตึงตัวละ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะวนกลับมาถ้าเกิดเรากู้แล้วเราผ่อนไม่ได้ปัญหามันจะตามมาอีกเยอะนะครับอันนี้คืออันที่สองส่วนอันที่สามที่เราต้องเตรียมตัวก็คือว่าเราต้องเลือกเอ่อสินเชื่อหรือประเภทสินเชื่อให้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์หรือเราไปดูว่าอันไหนที่มันมีแคมเปญของของธนาคารหรือการเงินสถาบันการเงินที่เขามีแคมเปญพิเศษนะครับอันนั้นก็ต้องไปดูนะครับเพื่อเพื่อเราจะได้อาจจะ
อือฮึ
save ค่าใช้จ่ายบางอันนะครับแล้วก็เมื่อได้รับอนุมัติแล้วเราต้องทำอะไรต่อ
อืม
นะครับก็คือต้องดูสัญญาให้ชัดเจนนะครับเมื่อเป็นหนี้แล้วก็ต้องผ่อนตามเงื่อนไขนะครับแต่ว่าเมื่อไม่ได้รับอนุมัติเราก็ต้องมาดูว่าเหตุผลที่ไม่ได้รับอนุมัติเพราะอะไรนะครับสุดท้ายแล้วก็คือเมื่อได้รับอนุมัติแล้วการบริหารหนี้เราจะทำยังไงนะครับก็คือเราต้องผ่อนให้ได้ตามเงื่อนไขนะครับก็คงเอ่อเราก็ต้องรู้แล้วว่าว่าเรามีภาระหน้าที่ที่ต้องผ่อนแล้วก็สุดท้ายก็คือไม่พยายามไปก่อหนี้ใหม่ถ้าหนี้เก่าเนี่ยเรายังยังยังผ่อนอยู่ในภาวะที่มันค่อนข้างเอ่อตึงตัวละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็อาจจะอยู่จะช่วยให้ท่านเอ่อเป็นหนี้อาจจะเอ่อยังไม่เป็นทุกข์มากนะครับผม
ปัญ ค่ะ คุณพิชัยเรารู้หมดเลยนะคะว่า เอ่อ ที่คุณพิชัยบอกมาไม่ว่าจะเป็นการเป็นหนี้ให้
ครับ
เขาเรียกว่าพอดีกับสัดส่วนของรายได้ หรือมีกำลังไม่เกินสัก
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นหนี้เนี่ยมันก็ต้องมีภาระเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้รถคันแรกบ้านหลังแรก
ครับ
นะคะ ไม่ต้องห่วง
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของสถิติที่
ครับ ที่ผ่านมา
ข้อมูลที่ผ่านมาว่า
ครับ
โอ้โห คนดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลมากมาย
ครับ
รวมทั้ง
ครับ
ส่วนตัวด้วยที่ต้องมีเรื่องต้องอยากทำอยากได้นะคะ
ครับ ครับ คือมันเป็นนอกเหนือจากปัจจัยสี่ปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนี่ยรถเป็นปัจจัยที่ห้าที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นความจำเป็นก็คือต้องใช้งานนะครับหลังจากนั้นก็จะมีพวก
ค่ะ
iPad iPhone มือถืออะไรพวกนี้ตามมา
อ้าว ปัจจัยที่หกที่เจ็ดที่แปดไม่มีไม่ได้ในช่วงนี้
ใช่ครับซึ่ง ใช่มันก็จะมีพวกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ต้องระวังจัดสรรให้ดี
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วแล้วอย่าอย่าไปฟุ่มเฟือยกับมันมากก็
ก็มันอยากได้ บางคนบอกมันต้องต้องซื้ออะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าบางที
ทำยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกัน
ใช่ครับผม
มีสายจากทางบ้านมานะคะคุณพิชัยคะ
ครับผม
ไปคุยกับคุณสุชาวนะ จะมาสอบถามนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุชาวคะ
ครับสวัสดีครับพอดีผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลนิดนึงอะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะ สอบถามอะไรคะ
พอดีเอ่อเดิมทีเนี่ยผมมีปัญหาทางด้านการเงินนะครับแต่ตอนเนี้ยมันก็ดีขึ้นแล้วฮะ
อืม
อันนี้ผมขอขอเท้าความก่อนนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับครับ
อ่ะพอดีตอนนี้ผมทำอาชีพเปิดร้านซ่อมไดนาโมอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะรายได้ต่อเดือนประมาณเจ็ดถึงแปดหมื่นบาทนะครับ
อืม
แล้วเงินก็หมุนเวียนภายในร้านด้วยแต่ตอนเนี้ยบัญชีผมก็เดินอยู่กับธนาคารกสิกรนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เอาเงินเข้าบัญชีทุกสองถึงสามวันเนี่ยจะเอาเข้าบัญชีทีหนึ่ง
อืมครับ
โดยเสียภาษีเป็นการจ่ายเหมานะครับแต่นี้ปัญหาของผมว่าประมาณว่า ผมมีอ่ามีบัญชีอยู่สามบัญชีที่ยังแบบสอบถามไปยังบริษัทต่างๆแล้วมันยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงอะครับ
ครับ
คือบัญชีแรกมันเป็นของ อีออน นะซึ่งผมก็ได้จ่ายหนี้ปิดบัญชีไปกับอ่าบริษัท เจ เอ็ม จี ซึ่ง อีออน เนี่ยเขาได้
เขาโอนขายหนี้ไป
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับครับ
อันนี้ผมก็ยังนั่นอยู่
ค่ะอันนั้นส่วนแรก
ครับ
ใช่เมื่อเมื่อเดือนพฤษภาคมปีห้าเนี่ยผมได้ปิดไปแล้ว
ค่ะ ยังไงต่อคะ
ครับ
ส่วนบัญชีที่สองมันเป็นของ Easy Buy เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ไปจ่ายเดือนพฤษภาคมเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นจ่ายแบบมีส่วนลด
ค่ะ
ครับ
ค่ะไปเคลียร์
ก็ปิดไปแล้วเหมือนกันไปเคลียร์
อ่าไปจ่ายนี่หมายถึงไปปิดบัญชี
ใช่ใช่ส่วนบัญชีที่สามเนี่ยของอยุธยาแคปิตอลเซอร์วิสเนี่ยผมก็ไปเคลียร์มาเมื่อพฤษภาเหมือนกันอันนี้ก็ไปปิดเหมือนกันแบบมีส่วนลดเหมือนกันครับ
ครับ ครับทีนี้
คือไอ้ที่เคยค้างชำระทั้งหมดสามบัญชีเนี่ยผมได้ชำระหนี้หมดแล้วเนี่ยฮะแต่ตอนเนี้ยมันยังเหลือหนี้นอกระบบอยู่อีกประมาณแสนกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม
เอ่อคิดว่าจะจ่ายหมดภายในปีนี้ครับ
ค่ะ
แล้วนี่รถยนต์ที่ใช้ชื่อคนอื่นซื้อเนี่ยมันก็ใกล้จะหมดแล้วซึ่งเหลือ
อืม
อืม
ไม่กี่งวดนะผ่อนเดือนละเก้าพัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เลยคิดว่าภายในปีเนี้ยทั้งปีเนี่ยน่าจะหมดหนี้แล้วผมว่าผมจะกู้ซื้อบ้านนะ
ครับ อืม
อ๋อประ
ผมก็เลย
ครับ
ประเด็นคือจะกู้ซื้อบ้านแล้วกังวลอะไรคะ
ใช่ ใช่
กังวล
กังวลว่าผมจะกู้ได้เมื่อไหร่แล้วมันต้องรอลบข้อมูลก่อนหรือเปล่านะฮะประเด็นแรก
อืม ครับโอเคโอเค
อ๋อ
ประเด็นที่สองคือ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ข้อมูลทั้งสามบัญชีเนี่ยมันจะโดนจัดเก็บตลอดไปหรือจะถูกลบข้อมูลเมื่อไหร่อะครับ
อ่าต้องถามอย่างนี้ก่อนนะคะ
อ่า
เคยค้างใช่ไหมคะ
อันนี้เคยค้างแน่ๆถ้า
ใช่ใช่
เคยค้างไว้นะ
ถ้าถ้าอีออนโอนขายหนี้ไปนี่แสดงว่าบัญชีนี้เคยค้างชำระถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อีกสองบัญชีนี่ก็คือค้างชำระเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพอมีกำลังก็ไปปิดโดยมีส่วนลดถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่
เอ่ออย่างนี้ครับเอ่อบัญชีแรกของอีออนเนี่ยเมื่อเมื่อเขามีการโอนขายหนี้เขาจะรายงานเป็นสถานะบัญชีว่ามีการโอนขายหนี้ไป
ครับ
นะครับเมื่อคุณสุชาวเนี่ยได้ไปชำระหนี้กับบริษัทที่รับโอนหนี้แล้วเนี่ย
ครับ
สามารถนำหลักฐานที่ไปชำระหนี้กับบริษัท เจ เอ็ม ที เนี่ยนะครับมายื่นที่บริษัทข้อมูลเครดิตเพื่อบันทึกข้อความลงไปในบัญชีนั้นว่ามันได้มีการโอนขายหนี้ไปอันนี้คือบัญชีแรกเพราะว่าไม่สามารถอีออนเขาไม่สามารถรายงานเป็นปิดบัญชีแล้วเพราะว่าเขาโอนขายหนี้ไป
ค่ะ
นะครับเราก็ช่วยช่วยช่วยเหลือทางลูกค้าได้ก็คือให้มาบันทึกพร้อมกับหลักฐานเพื่อเวลาไปขอสินเชื่อใหม่เนี่ยเจ้าที่ผู้วิเคราะห์สินเชื่อใหม่เขาจะได้ทราบว่าบัญชีเนี่ยมันได้มีการชำระหนี้เสร็จสิ้นกับผู้รับโอนสิทธิ์
ครับ
นะครับส่วนอีกสองบัญชีปิดไปในเดือนพฤษภาปีที่ผ่านมานะครับทั้งสองสถาบันเนี่ยเขาจะรายงานเป็นปิดบัญชีให้นะครับแต่ว่าจะเก็บไว้อีกสามปีนะครับเช่นเดียวกันกับบัญชีแรกครับก็จะเก็บไว้อีกสามปีนะครับเมื่อครบสามปีเนี่ยก็จะถูกลบออกไปนะครับแต่ในระหว่างนี้ปัญหาของคุณสุชาวคือมีหนี้นอกระบบอีก
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่ง
ครับครับ
นะครับ แล้วก็หนี้กู้ซื้อรถ
แต่ว่าไม่ใช่ชื่อตัวเอง
แต่ไปใช้ชื่อคนอื่นเพราะว่าใช้ชื่อตัวเองกู้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็ต้องก็ต้องไปไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับ แม้ว่าจะเป็นชื่อคนอื่น เพราะว่าเราก็ต้องระมัดระวังชื่อเพราะว่าเราไปยืมชื่อเข้ามา
อืม
ส่วนหนี้นอกระบบก็รีบรีบให้จบนะครับในในการวางแผนจะกู้ซื้อบ้านผมว่าเนื่องจากว่าทางคุณสุชาวก็ยังมีรายได้นะครับมีเงินหมุนเวียนอยู่เอ่อเพราะว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจมันไม่ได้เป็นเงินเดือน
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้อาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีนิดนึงเพื่อเพื่อที่จะให้ทาง
อืม
ครับ
ธนาคารได้ได้เห็นนะครับว่า
ครับ
เรามีเงินเข้ามาในบัญชีแต่ละเดือนเนี่ยเป็นรายได้ที่ทำให้เขาเอ่อมองเห็นว่าเรามีรายได้จริงที่จะผ่อน
ค่ะ อืม
มีความสามารถในการชำระหนี้คืน
คุณพิชัยกำลังหมายถึงว่าให้คุณสุชาวเนี่ยอาจจะต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยนอกจากเรื่องของเอ่อข้อมูลเดิมที่เคยมีพฤติกรรมทางการเงินไป
ใช่ครับ ข้อมูลใช่ ใช่ครับ
ครับ
มีสินเชื่ออื่นๆอืมมีเรื่องของเงินออมด้วยนะคะต้องวางแผนหน่อย
ใช่ครับ
รีบไหมคะในเรื่องของการไปกู้ซื้อบ้าน
ก็ อยากให้เสร็จเรื่องภายในปีนี้ปีหน้าจะยื่นเรื่องอะ
ก็มีเวลาอีกหลายเดือนเลย
เอ่อก็ก็อย่างนี้